นายกิติกุบแก้วปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผย ตามที่กรมปศุสัตว์ตรวจพบโรคลัมปีสกิน ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่สำหรับประเทศไทย พบครั้งแรกเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมากรมปศุสัตว์ได้มีการรายงานการเกิดโรคไปยังองค์การสุขภาพสัตว์โลก OIE แล้วตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2564 โรคนี้เป็นโรคเฉพาะในโคกระบือ ไม่ติดต่อจากสัตว์สู่คน สำหรับในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานี พบสัตว์ป่วยด้วยโรคโคลัมปีสกินจำนวน 5 อำเภอประกอบด้วย อำเภอเหล่าเสือโก้ก อำเภอกุดข้าวปุ้น อำเภอวารินชำราบ อำเภอเขมราฐ และอำเภอม่วง 30 ซึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้โรคระบาดส่วนใหญ่มาจากการเคลื่อนย้ายสัตว์ ประกอบกับมีแมลงดูดเลือด ได้แก่ ยุง แมลงวัน เหลือบ และเห็บ ที่เป็นพาหะนำโรคที่สำคัญ และเพื่อให้การควบคุมโรคลัมปีสกินในพื้นที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดได้ประสาน ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอ ควบคุมโรคและติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องต่อไป
สำหรับในช่วงนี้ พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้เกี่ยวข้องอาจจะได้ทราบ ถึงประเด็นของโรคระบาด ที่ สำคัญในโคกระบือในบ้านเราที่ เป็นเรื่องของโรคอุบัติใหม่นะครับเป็นเรื่องของโรคอุบัติใหม่ เป็นภาษา ทางราชการว่า โรค ลัมปี้สกินนะครับ ก็เป็นโรคที่พูดง่ายๆ skin แปลว่าผิวหนังนะครับผิวหนัง ก็เป็นโรคที่แสดงอาการภายนอกที่เห็นชัดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง สภาพผิวหนังที่เป็นผื่นนะครับ ไม่ใช่เป็นตุ่มธรรมดาเป็นผื่นเป็นป้านนะครับที่สังเกตเห็นได้ง่าย อันนี้ก็เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับเชื้อไวรัส ซึ่งมีช่องทางการติดต่อที่สำคัญที่ ระบาดไปได้ไกล กว้างขวางนะครับซึ่งขณะนี้ ก็ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับมีพื้นที่ครอบคลุม ในพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้ง พื้นที่ปศุสัตว์เขต3และปศุสัตว์เขต4นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ ทางภาคเหนือบ้างภาคตะวันตก ก็เกิดเฉพาะในวัวกับควายนะครับ โคกระบือ เท่าที่ ผมเองกับคณะทำงานได้ออกในพื้นที่นะครับ เมื่อได้รับทราบข่าวก็รีบออกไปดู ไปพบพี่น้องเกษตรกรในช่วงนี้ก็ต้องนำเรียนว่าพี่น้องเกษตรกรค่อนข้างจะ ตกอกตกใจนะครับตกอกใจเพราะมันเป็นเรื่องใหม่และเป็นเรื่องที่น่ากังวล ก็ขอเรียนว่าในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงกับเรียกว่าขั้นรุนแรงแต่ก็มีการพบอยู่ ใน 4-5 อำเภอนะครับ 4-5 อำเภอแล้วก็อำเภอละ 2 รายบ้าง 3 รายบ้างนะครับ ก็มีพื้นที่ที่อำเภอเหล่าเสือโก้กนะครับ กุดข้าวปุ้น อำเภอ ม่วง 30 วารินชำราบ แล้วก็เขมราชนะครับ ซึ่งในพื้นที่อำเภอวารินชำราบกับเขมราชในทางเราก็ ให้ทางท่านปศุสัตว์อำเภอโดยใช้อำนาจของท่านนายอำเภอเนี่ยประกาศเป็น เขตโรคระบาดชั่วคราวไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ของเราที่มีอยู่ในอำเภอ ด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ของปศุสัตว์จังหวัดนะครับ ก็ระดม เต็มที่ที่จะทำหาทางในการที่จะป้องกันระงับยับยั้งโรคนี้ให้ได้ ทางกลุ่มสุขภาพสัตว์ของเราก็มีโครงการรณรงค์นะครับ ต้อนวัวควายเข้ามุ้ง สุมไฟไล่ยุงและแมลงดูดเลือด ซึ่งเป็นพาหะสำคัญในการติดโรคในขณะนี้เรากำลังทำอยู่ครับ
ทางด้านนางสาวรัชนีกร อรุณไพร นายสัตวแพทย์ปฏิบัติการกลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า สาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัส lumpy skin disease virus เป็นโรคที่เกิดเฉพาะในโคกระบือ ไม่เป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คน อัตราการป่วยมากกว่า 5% โดยเชื้อไวรัสชนิดนี้ก่อโรคตามอวัยวะที่มีเซลล์เยื่อบุพบตุ่มเนื้อบนผิวหนัง และเยื่อเมือกทั่วร่างกาย จากนั้นจะตกสะเก็ดเป็นแผลหลุม สัตว์อาจมีไข้หายใจลำบากร่วมด้วย โรคนี้มีแมลงดูดเลือด เช่น เห็บ แมลงวัน ยุง เป็นพาหะแพร่กระจายเชื้อ ทั้งติดต่อได้ผ่านการสัมผัสสัตว์ป่วยโดยตรง ผ่านทางน้ำเชื้อของพ่อพันธุ์ที่เป็นโรค หรือผ่านทางโรคได้การป้องกันโรคทำได้โดยการกำจัดแมลงพาหะนำโรค โดยใช้สารเคมีกำจัดแมลงแบบฉีด แบบราดหลัง หรือแบบฉีดพ่นสำหรับสัตว์ทุกตัวในฝูง ปรับภูมิทัศน์โดยรอบฟาร์มให้โปร่งโล่ง ไม่ให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของแมลงพาหะ รวมถึงกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง กำจัดมูลสัตว์ออกจากฟาร์ม หรือใช้ผ้าใบคลุมเพื่อป้องกันแมลงมาวางไข่ กางมุ้งให้สัตว์เพื่อป้องกันแมลงดูดเลือด ทั้งนี้หากเกษตรกรพบโคกระบือป่วย แสดงอาการผิดปกติให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่ทันที เพื่อเข้าป้องกันและควบคุมโรคเร็วที่สุด
วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือการป้องกันแมลงดูดเลือด เพราะว่าทางติดต่อหลักของโรคเนี่ยค่ะเกิดจากแมลงดูดเลือดที่นำโรคสู่ตัวที่เป็นโรคสู่ตัวที่ไม่เป็นโรคนะคะ รวมถึงการเคลื่อนย้ายสัตว์เข้ามาในพื้นที่เนาะจากตลาดนัดค้าสัตว์อะไรก็ตามที่อาจจะไม่ได้มีการตรวจโรคก่อนเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้เกิดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของโรคนะคะ อาการของสัตว์เนี่ยจะเห็นได้ชัดค่ะมีอาการ ให้เห็นภายนอกทางผิวหนังก็คือจะเป็นตุ่มนูนเนาะแข็ง แรกๆเนี่ยอาจจะเป็นตุ่ม2ตุ่มแต่พอนานไปเกิน7วันขึ้นไปเนี่ยค่ะตุ่มก็จะเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ค่ะสัตว์ก็จะมีอาการเป็นไข้นะคะ ข้อบวมหรือว่าผังผืดบวมนะคะล้วนแล้วแต่เกิดจากวิการตัวพอกเนี่ยไปฝังอยู่ตรงชั้น เขาเรียกว่า subcutaneous หรือว่า subcutis ของผิวหนังนะคะ นอกจากนี้ไม่ได้พบเฉพาะวิการตรงที่ผิวหนังเท่านั้น วิการตรงทางเดินหายใจทางเดินอาหารก็สามารถพบได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่าสัตว์ตัวไหนที่เห็นอาการเป็นตุ่มๆแบบนี้แล้วอ่ะอันดับแรกเลยก็คือให้แยกสัตว์ตัวนั้นออกจากฝูงค่ะ ถ้าเกิดว่าเกษตรกรมีคอกเดียวทำยังไง ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้เอาตัวนั้นน่ะไปล้อมมุ้งไว้นะคะ ให้อยู่ตัวเดียวๆค่ะ ส่วนสัตว์ตัวอื่นก็ ป้องกันได้โดยการที่ กางมุ้งที่คอกเหมือนกัน อาจจะเป็นมุ้งเขียวที่เอามาทำทางการเกษตรค่ะที่เป็นมุ้งสีเขียวๆเนาะ อันที่สองก็คือสุมไฟ หรือว่าใช้สารกำจัดแมลงค่ะ แบบพ่นสิ่งแวดล้อม แบบพ่นตัวสัตว์ค่ะ อันนี้ทางร้านขายเวชภัณฑ์ยาก็จะมีทั่วไปเนาะ ที่สำคัญก็คืออัตราส่วนในการใช้อันนี้ต้องระวังนิดนึง เนื่องจากสารฆ่าแมลงพวกนี้ถ้าเกิดเอามาอาบตัวสัตว์เนี่ยจะต้องเจือจางมากๆ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อตัวสัตว์เนาะ ค่ะ ทีนี้สัตว์ตัวที่เป็นแล้ว โรคนี้เนื่องจากว่าจะมีอัตราการตายแค่น้อยกว่า 10% เนาะ แต่ว่าตัวลูกเนี่ยจะเป็นรุนแรงนิดนึงเนื่องจากภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีค่ะ ฉะนั้นเราจะทำการรักษาโดยที่การรักษาเลยก็คือการรักษาตามอาการ ตามอาการคืออะไร 1 สัตว์จะมีไข้ ถ้าเกิดมีไข้เนี่ยก็จะใช้กลุ่มยาลดไข้ จะเป็นพวกกลุ่มสเตียรอยด์หรือว่าเป็น NSAID ที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ กลุ่มสเตียรอยด์เนี่ยเราจะใช้ได้เฉพาะในสัตว์ที่ไม่ท้องเท่านั้น เพราะว่าสัตว์ที่ท้องเนี่ยเวลาใช้กลุ่มพวกนี้มันก็จะแท้งค่ะ ส่วนกลุ่ม NSAID หรือว่ากลุ่ม non steroid เนี่ยก็จะเป็นยาลดปวดลดไข้นี่แหละค่ะ ก็ใช้ติดต่อกันจนสัตว์จะอาการดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าดูตัวไหนมีแผลแตกหรือว่ามีน้ำมูกน้ำลายไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็จะพิจารณาใช้กลุ่ม antibiotic หรือว่ายาปฏิชีวนะเนาะเพื่อป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนนะคะ แล้วก็จะใช้สารจะใช้เป็นวิตามินรวมนะคะ AD 3E ในการจะช่วย support พวกภูมิคุ้มกันของสัตว์ให้สัตว์แบบแข็งแรงค่ะ แล้วก็จะมียาฉีดอีกตัวหนึ่งเขาชื่อว่าไอเวอร์มิกตินค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าฉีดในตัวสัตว์ที่เป็นอ่ะเวลายุงหรือว่าเป็นพวกแมลงดูดเลือดมากัดอ่ะมันก็จะทำให้แมลงดูดเลือดพวกนี้ตายก่อนที่จะเอาไปกัดตัวอื่น ก็จะเป็นทางที่ป้องกันได้อีกทางหนึ่งค่ะ ทางที่ดีก็คือตอนนี้ค่ะก็จะรณรงค์ให้เกษตรกรกางมุ้ง แล้วก็กำจัดพวกแมลงดูดเลือดพวกนี้ค่ะจะเป็นทางที่ดีที่สุด ส่วนวัคซีนตอนนี้ของกรมปศุสัตว์นะคะกำลังดำเนินการสั่งซื้อจากต่างประเทศอยู่ค่ะ